เจอเบาะแสอีกแล้วครับคุณผู้ชม นี่นะครับเนินดินที่มันลากขึ้นมา ไม่ใหญ่มาก ไม่มีร่องตีน แต่มีรูลึก กว้างครับ เอาเรื่องครับรูนี้ จะมีตัวหรือเปล่ามาลุ้นกันอีกที น้ำลงใหม่ๆนี่ปูชอบออก เจาะนิดเดียวถึงขนาดรูอย่างนี้ก็สวยครับ นะ นี่ฮะ ฟังเสียง ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ ตั้งสติก่อนสตาร์ทใหม่ครับ เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ โอ้ย โอ้ หัวเข่าฝังเลนเลยครับ เอาไม่ออก เริ่มไหมครับคุณผู้ชม โอ้ เอายากจัด ไปแบบสโลว์หน่อย คิดจะเอายากขนาดนี้ ออกหรือเปล่า ออกครับออกครับ ออกออกออก ออกป่ะ ออกครับออกออก เห็นไหม ตัวนะ โอ้ย ออกแล้วครับ ถามโอ้ย แม่กล้ามรุด แม่น้ำกึกเลย อืม หลุดตรงนี้ โอ้ย นี่ครับบีบขอมาเลย โอ้ย ไซส์บิ๊กอีกแล้ว นี่ครับ เติมอย่างเร้าใจจริงๆครับปูตัวเมีย size big size นี้หลายร้อยอีกแล้วครับผม ไปครับไปลุยกันต่อเลย เจออีกแล้วครับคุณผู้ชม นี่ครับ ดูมันอยู่ใต้โคนตรงกลางเลย ลากทางไม่เกือบมองไม่เห็นครับใบไม้มันบังบังลายตา ลากไว้ตั้งสองทางนู่นอีกหนึ่งช่องทางนะฮะ สองทางเข้าออกเลยทีเดียวครับ แย่มือไม่ได้ครับติดลากตรงกลาง โอ้แต่หลวมครับ แค่สัมผัสรู้ก็รู้ว่าหลวม แย่ไปครึ่งฝ่ามือก็ยังหลวมอยู่ เจาะเลยดีกว่า นี่ต้องเจาะ เจาะ ไปอีกหนึ่งขอครับผม โอ้ยเจาะอีกครับ เจาะอีก หรือไม่ดิ่งจัดครับ ดิ่งมากกว่านี้ก็สู้ไม่ไหวครับ มือกบไล่ก่อน ออกช่วงนี้หรือเปล่า เอา ไม่มี ไปไหน โอ้ยออกครับเอานู่น ปากรู เห็นไหมครับ หูม่วงครับ ม่วงม่วง ออกไปเลยโอ้ย สวยใช้ได้ครับโอ้ยนู่นนู่นออกไปแล้ว ออกไปแล้วออกไปแล้วพักก่อน แม่โอ้ยตกรูปู โอ้ยแม่ แม่ วิ่งเข้ากลับไปสะดุดลากตรงกลางครับตกรูปูแล้วก่อน มานี่แล้วครับ เข้ามือแล้ว เข้ามือแล้ว มา วิ่งมากลับรูได้ แม่มันไวจริงครับใครว่าปูวิ่งไม่เร็ว แล้ว วิ่งนี้ได้จับไม่ทันครับ ปูวิ่งหนีครับ วิ่งมากลับลำ เอาน้ำล้างก่อน น้ำตัวไหนเนี่ย ไม่มีน้ำล้าง โอเคครับ ปูม่วงไซส์สวยอีกแล้วครับผม ถือว่าผ่านใช้ได้ครับ ไซส์นี้ เป็นเงินนะฮะ ไปต่อครับ วันนี้มากับพันหนึ่งพันหนึ่งบอกว่าเจอรูปูแล้วครับ เดี๋ยวรอชมผลงานของเขาหน่อยว่าปูของเขาจะตัวสวยขนาดไหนนะฮะ เขาบอกว่า ปากรูไม่โตครับ แต่ตัวในรูใช้ได้ พันหนึ่งกำลัง งมอยู่เลย จับตัวได้ยัง พันหนึ่งบอกจับได้นะฮะรอลุ้นกันหน่อย ว่าเป็นตัวผู้หรือว่าตัวเมีย อะไรกำตึงเนี่ย กำตึงนี่หนีบมือไง ครับดูโอ้ย ตัวเมียนี่หว่า โอ้โหดูครับ นี่นะครับฉายาพันหนึ่งเชือกกวางนะฮะ พันเดียวยางวง พันหนึ่งชอบมัดด้วยเชือกกวางครับโหดูตัว สี่ห้าขีดได้นะครับตัวนี้ ได้อยู่เนาะ ไปสวยจัดครับ นี่นะครับการหากิน ในป่าชายเลน มีใหญ่มีเล็ก เลือกรูล้วงเอาเล็กจัดเราก็ไม่เอาเอาตัวเครื่องเครื่อง สวยๆครับพันหนึ่งมัดโชว์เลยครับ นึกว่าวันนี้เขาบอกว่าจะไม่ได้ซะแล้ว เจอตัวนี้ตีไข่แตกครับ ไม่น้อยหน้าผมเลย เล่น size big เลย นี่ครับ มัดมือเดียวด้วยเชือกฟาง เขาบอกเขาถนัดเชือกฟาง อย่าขืนกองเอานิ้วไปแย่กล้ามไม่ได้นะผมไม่ช่วยไง มัดนิ่งจัดครับ ได้ปูก็ดีใจครับมีแรงเดินถ้าไม่ได้ปูนี่ ยิ่งร้อนยิ่งงานนะฮะ ยิ่งเหนื่อย
หนีบถุงมือ
อ้าวโดนหนีบซะแล้ว นครับ เผลอไม่ได้ครับปู โอเคครับตัวนี้ถือว่า ผ่านอย่างสวยงามของพันเอง ไปต่อครับ เจออีกแล้วครับคุณผู้ชม รูนี้ รูอยู่ข้างคลองนะฮะ กลางคลองอยู่ไม่ห่างกันเลยฮะ นี่ครับปากทางช่องของมัน ลากทางมาใหญ่จัดนะฮะนี่ทาง ไม้ตกไปหน่อยผมเจาะไปแล้วหนึ่งทีนะฮะ นี่ครับที่เจาะไป เย่ดูครับ น่าจะมีตัว ไหนกว้างอยู่ รู้ไม่มีครับอยู่ตรงนี้หรือเปล่า โอ้ย โอ้ย ทำไมเนี่ย แย่ไม่ได้เลย ดุจริง ขอดูตัวหน่อยฮะ โอ้ดุนั้นดู ดูมันกว้างครับแบ่งขอได้เลย แย่เป็นโดนแย่เป็นโดน โอ้ไปไหนอีกแล้ว โอ้ออกปากรู้เปล่า ออกปากรู้ ออกปากรู้ออกปากรู้ ดุเหลือเกิน ออกแล้วครับออกแล้วครับ ออกไปก่อน ออกดิ ออกดิครับ แหม จะเข้าอีกอะไรเกียร์ก่อน จับข้างนอก โอ้โหยัดไม่เข้า อืม ออกไปก่อน อืม อ่า มือจะเป็นตะคริวครับ จับไม่ติดตัวแรกเล่นยากอะ ออกมาแล้ว ของแท้เอาไม้ดุนัก โอ้ นี่นะครับ โอ้โหมีตัวเดียวครับวิ่งชนมือครับนึกว่ามีสองตัว โอ้ย ตัวสวยอยู่ครับ นี่ครับเดี๋ยวล้างให้ดีก่อน ครับผม ตัวนี้ก็คงจะเป็นตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ แม่สับขาหลอกได้นึกว่ามีสองตัวมีตัวเดียวนะครับ ครับถ้าใครชอบการหากินแบบ free styles พรานเดี่ยว อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ